สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับ Sita Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ยังอยู่ที่ภูเก็ตอยู่นะคะ ซึ่งพี่ช่างภาพนะคะ เขาบอกเราว่าให้เราแต่งตัวแบบสวยๆแบบนี้นะคะ เขาจะพาเราไปช้อปปิ้งพาไปเดินที่สวยๆเย็นๆ แต่ทำไมถึงมาเจอสภาพถนนแบบนี้ก็ไม่รู้นะคะ เขาจะพาเราไปที่ไหน วันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเราจะโดนแกล้งอะไรอีกนะคะ ก็ตามมานะคะ
ลมเย็นสบายไหมครับ
เย็นสบายมากค่ะ ก็เข้าใจแล้วแหละว่าที่เย็นๆที่พี่บอกคือที่นี่
เดี๋ยวเราปีนเขากันนะทำใจไว้ยัง
ปีนเขา ต้องปีนด้วยเหรอ ไม่ใช่ว่าเขาพามาถึงก็ถึงเขาแล้วไม่ใช่เหรอคะ
ไม่จะเจอของดีเราต้องเหนื่อยกันสักหน่อย
ไม่เป็นไรค่ะ สู้ตายค่ะ เพื่อทุกคนจะได้เห็นภาพสวยๆของเรานะคะ
โอเคได้
เรื่องตั้งภาพนี่ถนัดเอาไม่ใช่
ไม่ต้องตัดนะคะ
เรื่องภาพสวยๆนี่ถนัดค่ะ อยากให้ทุกคนแบบติดตามแล้วก็เหมือนได้มาเที่ยวกับเรา เราสู้ค่ะ เราไหวค่ะ
ถามคนอื่นด้วยครับว่าไหวเปล่า
ไหวเปล่า
ไหวเปล่าคนนี้
ไหวไหว
ไหวไหมสบายสบาย
ถามพี่โกโบริด้วยสิ พี่โกโบริ
โกโบริเป็นไงบ้างครับ
อย่ามาถามนะ
โกโบริเป็นไงบ้างครับ
เอาถึง
ถึงแล้วเหรอ ตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดชมวิว ผาหินดำนะคะ
ทางขึ้น
ทางขึ้นนะคะ ทางขึ้นไปจุดชมวิวค่ะ ไปค่ะ let's go
เป็นไงบ้างครับ
ชิลมากค่ะดูถ้าเราขึ้นไม่ได้นี่คือเราอายเด็กนะคะแบบมีเด็กตัวเล็กๆด้วยอะค่ะ ไม่งั้นแบบอายเขาตาย แล้วก็เวลาใครมาก็อย่าลืมพกน้ำมาด้วยนะคะเอาน้ำมาสักขวดหนึ่งนะคะเอาไว้จิบระหว่างทาง ทำไมตากล้องเดินช้าจังเลยเนี่ย
เดินถอยหลัง
สวยมากเลยทุกคนดูนะคะสวยมากแพนกล้องไปด้านนู้นหน่อยค่ะไม่ต้องดูหน้าหนูหรอกค่ะหน้าหนูสวยไม่เท่าวิว Amazing Thailand นะคะจุดชมวิวผาหินดำนะคะสวยมาก หนูว่าถ้าไปอยู่ตรงนู้นสวยกว่านี้อีก ไป ตอนนี้เราก็มาจุดชมวิวผาหินดำแล้วนะคะวิวสวยมาก Amazing Thailand มากเลยค่ะ คือแบบต้องบอกว่าโชคเข้าข้างเรามากๆที่ฝนไม่ตกนะคะวิวแบบดีมากท้องฟ้าสดใสนะคะคือก่อนหน้านี้ท้องฟ้ายังแบบครึมๆนะคะเดี๋ยวเราจะแพนกล้องให้ดูนะคะว่ามันสวยขนาดไหนคือสวยมากๆอะค่ะก็ตรงนู้นนะคะเห็นแหลมๆตรงนู้นไหมคะอันนั้นแหลมพรหมเทพนะคะแล้วก็ หาดตรงนี้ค่ะคือหาดในหาดนะคะที่แบบมีคนเล่นน้ำอยู่อะค่ะตรงนู้นนะคะแล้วก็อีกนิดนึงก็หาดย่านุ้ยนะคะแล้วก็
จุดชมวิว
จุดชมวิวกังหันค่ะตรงนู้นรู้สึกคุ้มมากเลยค่ะที่มารอบนี้จริงๆรอบที่เรามาเป็นฤดูฝนนะคะแต่ว่าเราไม่เจอฝนค่ะเราเจอท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ
หายเหนื่อยไหมครับ
หายเหนื่อยค่ะไม่เหนื่อยเลยใครบอกเหนื่อยคือจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนอะอยู่คิดว่าไม่ถึง500 เมตรอะ
ไปอีกเขาหนึ่งไหม
ก็ไปสิคะ
แหลมกระทิงนะ
ปฏิเสธได้ด้วยเหรอคะ
ไปแหลมกระทิงนะโอเค
โอเคค่ะไปแหลมกระทิงต่อนะคะไปค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินลงเขานะคะ เพื่อที่จะไป อีกเขาหนึ่งนะคะ ตามมาเลยค่ะชิลมาก ตอนนี้เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่เหนื่อยเลยค่ะ ก็ทางขึ้นลงนะคะ ก็จะมีที่ขายน้ำด้วย ก็ถ้าไม่ได้เตรียมมาก็มาซื้อได้ปะเดี๋ยวเราไปอีกเขาหนึ่งดีกว่าค่ะ ลุงชื่อลุงอะไรนะคะ
ลุงแรงครับลุงแรงครับ
ลุงแรงค่ะ ลุงแรงมาทำอะไรที่นี่คะ
ผมมาขับรถ
ค่ะ
อาศัยนักท่องเที่ยวพานักท่องเที่ยวมาจากปากทางหาดนุ้ยมาแหลมกระทิงครับ
มาแหลมกระทิงแล้วก็ที่นี่มีแหลมกระทิงอย่างเดียวเหรอคะ
แหลมกระทิงกับผาหินดำครับมันมีผาหินดำที่ว่าถ่ายทำรายการเมื่อกี้แล้วก็มาแหลมกระทิงครับตอนนี้ขึ้นชื่ออยู่ครับ
ค่ะ ใครมาที่นี่นะคะ ก็ให้ลุงขับรถมาส่งมารับมาส่งเราได้นะคะ ลุงฝากร้านนิดนึงค่ะ
ลุงแรงบริการ นำเที่ยวแหลมกระทิงอยู่ครับเบอร์โทร 063 771 4298 ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะลุงแรงแล้วก็อย่าลืมให้ค่าคอมมิชชั่น
ครับผม
10% นะคะโอ้ไม่ใช่หรอเลยขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับผมครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
รอรับด้วยนะครับรอรับด้วย
ครับครับผมครับผมรอรับเรียบร้อยครับไปกลับ
<laughs>
โอเคครับ
เรียบร้อยบริการเรียบร้อย
เดี๋ยวเราจะลงไปแหลมกระทิงนะคะ ข้างล่างคือทางลงไปแหลมกระทิงค่ะ ที่เงียบไม่ใช่เหนื่อยค่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปตรงนู้นนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนู้นนะคะ
ลงไปเลยไหมครับ พร้อมไหมพร้อมไหม
ไปค่ะ let's go
เหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยค่ะ
รีวิวหน่อยรีวิวหน่อย
ก็จริงๆมันก็ไม่ได้เหนื่อยนะเพราะว่าเราแบบเดินลงไปไงแต่ถ้าตอนกลับนี่คือเหนื่อยแน่นอนถ้าเกิดว่าทางลงมันไม่แบบเป็นแบบเนี้ย สบายสบายค่ะ
ไปกันต่อเลยไหม
ไปกันต่อค่ะ โอ้โหมีคนลงไปอีกตรงนู้นเลย เราจะยอมแพ้เขาได้ไงพี่แน็กปะ กลับ <laughs> หนูต้องอยู่บนนี้ใช่ปะ ก็ ถึงแล้วเนาะ แหลมกระทิงค่ะ
ทำไมพูดแบบหมดแรง
ก็มันไม่จริงๆมันไม่ได้เหนื่อยนะ มันเกร็งขาค่ะมันก็เลยเหนื่อยคืนนี้คงต้องนอนที่นี่แล้วล่ะค่ะเพราะว่าไม่มีแรงกลับ คิดหนักตอนกลับมันจะกลับยังไงเนี่ย
เห็นวิวแล้วหายเหนื่อย
ก็หายเหนื่อยนะยังคิดเลยว่าคือจะนอนที่นี่แหละคืนนี้ อันนี้ก็จะเป็นสภาพที่เราต้องขึ้นตอนกลับนะคะ ทำใจลำบากมาก ทำใจลำบากมากเลยค่ะยังแอบคิดในใจว่าให้เรือมารับได้หรือเปล่างี้ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมานั่งโง่ๆที่ทะเลแนะนำให้มาที่นี่ได้เลยนะคะคือแบบ บรรยากาศดีมากลมพัดแบบเย็นสบายคืออารมณ์แบบว่า อยากมานั่งโง่ๆก็มาที่นี่ได้เลยค่ะแต่ก็ขึ้นลงลำบากนิดนึงแต่ว่าคุ้มค่ามากๆค่ะเดี๋ยวจะขอเวลาไปนั่งโง่ๆสักพักนึงนะคะ วันนี้อยู่ก็ขอลาไปด้วยวิวสวยๆวิวพระอาทิตย์ตกดินที่แหลมกระทิงนะคะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง Sita Channel นะคะและยังไม่ท้ายสุดค่ะ เรายังอยู่ที่ภูเก็ตนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวไหนรอดู EP หน้าได้เลยนะคะบ๊ายบายค่ะ